Reading for you โดย แมวเหมียว วันนี้เสนอ เทคนิคการล้างทุกข์ใจ จากหนังสือคู่มือการสวดมนต์และการทบทวนธรรม ตามหลักการแพทย์วิถีธรรม เขียนโดย ท่านอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ทางเลือกวิถีธรรม ประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย สำหรับคลิปนี้ ผู้อ่านขอนำเรื่องราวดีๆ ในการล้างความทุกข์ใจ โดยหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจไม่มากก็น้อยนะคะ บททบทวนธรรมสำหรับคลิปนี้ ข้อที่ 7 หลัก 5 ข้อที่นำพาชีวิตพ้นจากนรกตลอดกาลนาน อย่าทายใจผู้อื่น อย่าใส่ร้ายผู้อื่น อย่าโกหกผู้อื่น อย่าชิงชังผู้อื่น อย่าเบียดเบียนผู้อื่น ข้อที่ 87 แต่ละชีวิตจะมีสภาพ ทุกข์เท่าที่โง่ โง่เท่าที่ทุกข์ โกรธเท่าที่โง่ โง่เท่าที่โกรธ โลภเท่าที่โง่ โง่เท่าที่โลภ หลงเท่าที่โง่ โง่เท่าที่หลง ยึดเท่าที่โง่ โง่เท่าที่ยึด กลัวเท่าที่โง่ โง่เท่าที่กลัว ชั่วเท่าที่โง่ โง่เท่าที่ชั่ว ไม่ทุกข์เท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่ทุกข์ ไม่โกรธเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่โกรธ ไม่โลภเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่โลภ ไม่หลงเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่หลง ไม่ยึดเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่ยึด ไม่กลัวเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่กลัว ไม่ชั่วเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่ชั่ว ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเครียดก่อนนะคะ ความเครียดเป็นภาวะที่มนุษย์ทุกคนในสังคมโลก ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปในการดำเนินชีวิตประจำวัน ซึ่งทุกคนต่างพยายามต่อสู้ดิ้นรน เพื่อที่จะเอาชนะ เพื่อให้หลุดพ้นในประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นของแต่ละวัน ความแตกต่างด้วยการเรียนรู้ การปรับตัว การปรับอารมณ์ การปรับพฤติกรรม ตลอดจนการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น เพื่อทำให้ตนเองดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีความสุข มีสุขภาพจิตที่แจ่มใส สถานการณ์ต่างๆจึงเป็นปัญหาให้เกิดการปรับตัวของบุคคล ก่อให้เกิดแรงผลักดันภายในและภายนอก เพื่อตอบสนองต่อสภาพแวดล้อม หรือสิ่งเร้าในสถานการณ์นั้นๆ ที่ทำให้บุคคลเกิดความเครียด ความหมายของความเครียด ความเครียดหมายถึง ภาวะที่บุคคลรู้สึกว่าถูกคุกคาม กดดัน เกิดความไม่สมดุล ทำให้มีปฏิกิริยาตอบสนอง ถ้าบุคคลปรับตัวได้ จะเกิดพลังในการจัดการกับสิ่งต่างๆ เป็นการเสริมความแข็งแรงทางร่างกายและจิตใจ แต่ถ้าไม่สามารถปรับตัวได้ จะทำให้บุคคลนั้นเกิดความเครียด ส่งผลให้เกิดความเสียสมดุลในการดำเนินชีวิตในสังคมได้ มีผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย ด้านจิตใจ และด้านพฤติกรรม ผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ 1. ความผิดปกติทางร่างกาย หรือที่เรียกว่า อาการไซโคโซมาติก ซึ่งเป็นอาการป่วยที่มีสาเหตุมาจากปัญหาทางอารมณ์ แต่อาการของโรคปรากฏทางกาย เช่น มีอาการใจสั่น อาการหอบ ท้องอืด นอนไม่หลับ อ่อนเพลีย ปัสสาวะบ่อย ท้องผูก ประจำเดือนไม่มาตามปกติ ความดันโลหิตสูง หรือเป็นแผลในกระเพาะอาหาร เป็นต้น นอกจากนั้น อาการทางกายอาจจะสังเกตได้ โดยการเต้นของชีพจรเร็ว การหายใจถี่ขึ้น
กล้ามเนื้อตึงเครียดทั้งบริเวณต้นคอ แขนขา บางคนอาจมีอาการผุดลุก ผุดนั่ง อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย ปวดศีรษะ ไมเกรน ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เบื่ออาหาร หรือกินมากกว่าปกติ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ มือเย็น เท้าเย็น เหงื่อออกตามมือตามเท้า ใจสั่น ถอนหายใจบ่อย ผิวหนังเป็นผื่นคัน เป็นหวัดบ่อย แพ้อากาศง่าย เหล่านี้เป็นต้น 2. ความผิดปกติทางจิตใจ ได้แก่ กลัวโดยไร้เหตุผล ขาดความเชื่อมั่นในตนเอง วิตกกังวล คิดมาก คิดฟุ้งซ่าน หลงลืมง่าย ไม่มีสมาธิ หงุดหงิด โกรธง่าย ใจน้อย เบื่อหน่าย ซึมเศร้า เหงา ว้าเหว่ สิ้นหวัง หมดความรู้สึกสนุกสนาน เป็นต้น 3. ความผิดปกติทางพฤติกรรม ได้แก่ มีการรับประทานอาหารเพิ่มขึ้น หรือลดลง สูบบุหรี่ ดื่มสุรามากขึ้น ใช้สารเสพติด ชวนทะเลาะ ใช้ยานอนหลับ จู้จี้ขี้บ่น มีเรื่องขัดแย้งกับผู้อื่นบ่อยๆ ดึงผม กัดเล็บ กัดฟัน
เก็บตัว เงียบขรึม เป็นต้น
4. ร่างกายจะกระตุ้นให้ต่อมฮอร์โมนต่างๆ หลั่งฮอร์โมนบางอย่างออกมา เช่น อะดรีนาลีน และคอร์ติโคสเตียรอยด์ ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นฮอร์โมนสารทุกข์ สารพวกนี้มีฤทธิ์ต่ออวัยวะสำคัญต่างๆ จะทำให้การทำงานของทุกอวัยวะรวนไปหมด เช่น หัวใจเต้นแรง หลอดเลือดหัวใจตีบ ความดันเลือดเพิ่มขึ้น ทำให้กลายเป็นโรคหัวใจ และโรคความดันโลหิตสูงตามมา ฮอร์โมนพวกนี้ยังมีฤทธิ์ไปกระตุ้นให้น้ำตาลที่เก็บสะสมอยู่ในเซลล์ออกมาก ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคเบาหวาน นอกจากนี้ ความเครียดยังมีฤทธิ์กระตุ้นให้กล้ามเนื้อเกิดการหดเกร็ง เป็นที่มาของการปวดศีรษะ ปวดท้ายทอย ปวดต้นคอ ปวดเมื่อยตามตัว
ปวดหลังตามมา และที่สำคัญที่สุดคือ ความเครียดเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งได้
เทคนิคการล้างความทุกข์ใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดับทุกข์ต้องดับที่ใจ เพราะใจเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง คนมีปัญญา แม้ตกทุกข์ ก็ยังหาสุขพบ จะเห็นได้ว่า แม้ขณะที่มีทุกข์ ก็ไม่ทุกข์ใจ มีความสุขใจ คนมีปัญญา แม้ประสบทุกข์ยังหาสุขพบ หาสุขให้ได้ในโรค ในทุกปัญหา สุขนั้นคือประโยชน์ พิจารณาหาประโยชน์ของโรค ประโยชน์ของปัญหา จากงานวิจัยพบว่า จิตใจมีผลต่อสุขภาพ 70% ส่วนวัตถุมีผลต่อสุขภาพ 30% ดังนั้น จิตใจจึงมีผลอย่างมากต่อสุขภาพ ตราบเท่าที่ความทุกข์ทางใจไม่ถูกกำจัดออก กล้ามเนื้อก็จะเกร็งค้าง เพื่อบีบความทุกข์ใจออก แต่กายก็เกร็ง บีบเอาความทุกข์ใจออกไม่ได้ จึงเกร็งบีบค้าง เพราะชีวิตไม่ต้องการทุกข์ใจ การเกร็งบีบค้างของกล้ามเนื้อ จะกดทับเส้นเลือด เส้นประสาท และเส้นลมปราณ เกิดอาการตึงแข็งปวดชา และทำให้เลือดลมไหลเวียนไม่ได้ ของดีเข้าไปเลี้ยงเนื้อเยื่อไม่ได้ ของเสียไหลเวียนออกจากเนื้อเยื่อไม่ได้ ทำให้เนื้อเยื่อเสื่อมและตายลง เกิดอาการกำลังตก อ่อนเพลีย หมดเรี่ยวหมดแรง เพราะเสียพลังในการเกร็งตัว ขับอารมณ์ทุกข์ และเลือดลมก็ไหลเวียนไม่ได้ ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยต่างๆ โรคทรุดหนัก และเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว ตรงกันข้าม เมื่อจิตใจไม่มีอารมณ์ทุกข์ จิตใจก็จะเป็นสุข จิตใจก็จะสั่งให้ระบบประสาทอัตโนมัติไขสันหลัง สั่งการให้กล้ามเนื้อคลายการเกร็งบีบ เพราะไม่มีอารมณ์ทุกข์ที่จะต้องบีบออก เมื่อกล้ามเนื้อคลายตัว เลือดลมก็จะไหลเวียนสะดวก ของดีเข้าไปเลี้ยงเนื้อเยื่อได้ ของเสียระบายออกจากเนื้อเยื่อได้ ประกอบกับสารเอนโดรฟิน ฮอร์โมนความสุข ก็จะหลั่งออกมาจากต่อมพิทูอิทารี ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เนื้อเยื่อของร่างกายแข็งแรงได้อย่างรวดเร็ว และระงับอาการปวดได้ดีมาก พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า คนไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญจะไม่พ้นทุกข์ ส่วนคนที่เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญก็จะพ้นทุกข์ได้ เพราะจะคลายทุกข์ในใจได้ ชีวิตเดินทางไปสู่ความตายด้วยกันทุกคน ถ้าเราเชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญ ต่อให้เรื่องบาปเรื่องบุญไม่มีจริง แต่ความจริงบาปบุญมีจริง ใจเราก็จะไม่ทุกข์ ใจเราก็จะเป็นสุข จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเราและผู้อื่น แต่เดินทางสู่ความตายด้วยความทุกข์ใจ และเป็นผลเสียต่อสุขภาพ เมื่อท่านไตร่ตรองให้ดี ท่านก็จะชัดเจนว่าอะไรเป็นประโยชน์กว่า
เพราะฉะนั้นการเลือกเชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญ ไม่มีอะไรขาดทุน มีแต่กำไรอย่างเดียว เพราะใจก็ไม่ทุกข์ และกายก็ได้ประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น นอกจากเชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญ จะทำใจให้ไร้กังวลได้แล้ว การปฏิบัติที่ทำให้เราทำใจไร้กังวลได้ ที่สำคัญประเด็นต่อไปคือ เรามีหน้าที่ทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ ให้เราทำหน้าที่กิจกรรมการงานนั้นเต็มที่สุดฝีมือ ตามเหตุปัจจัยที่ทำได้ เช่น มีหน้าที่ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว ดูแลกิจการงาน ดูแลสังคม เมื่อทำเต็มที่แล้ว ให้เราทำใจว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้จริง
ดังนั้นสิ่งที่เรารับอยู่ก็คือสิ่งที่เราทำมา จะได้ดีหรือไม่ดี ล้วนเกิดจากสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น จะเกิดจากสิ่งอื่นไม่มี พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อเราทำมา ก็จะเป็นสมบัติของเรา จะสะสมฝังไว้ในจิตวิญญาณของเรา เป็นวิบากกรรมที่คอยดลให้เราได้รับผล เมื่อวิบากกรรมใดดลให้เรารับผลแล้ว ก็หมดไปเท่าที่เรารับ ทางพ้นทุกข์คือ เชื่อเรื่องของกรรมและผลของกรรม เชื่อเรื่องการกระทำหรือผลของการกระทำ เชื่อเรื่องวิบาก วิบากแปลว่า ผลของการกระทำ ในโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ ทุกอย่างมีมาแต่เหตุ เหตุคือกรรม การกระทำ ทุกอย่างเกิดขึ้นจากการกระทำทั้งสิ้น ไม่มีอะไรบังเอิญ ใครจะได้รับสุข ได้รับทุกข์ ได้รับอะไรอะไร ก็เกิดจากผู้นั้นผู้นั้นทำมาทั้งหมด ไม่ว่าจะทำอะไรมาก็ตาม แต่ถ้าเรามีปัญญารู้ว่า สิ่งใดดี แล้วภาคเพียรพยายามทำอย่างเต็มที่ ที่จะให้เกิดสิ่งที่ดีนั้น ตามเหตุปัจจัยที่ทำได้ โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น แล้วไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ปล่อยวางที่ใจ ว่าผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไร อย่างไร เท่าไหร่ แค่ไหนก็ได้ ปล่อยให้เป็นผลตามการสังเคราะห์ของกรรม การกระทำ กับบาปบุญของเราและของผู้อื่น ตามองค์ประกอบ สิ่งแวดล้อม ณ ปัจจุบันนั้นๆ อันเป็นเหตุปัจจัยของโลก พิจารณาผลเสียของการไม่ปล่อยวาง พิจารณาผลดีของการปล่อยวาง มุ่งหมายที่จะให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุด แล้วทำให้ดีที่สุด โดยไม่ติดสิ่งที่ดีที่สุด คือสิ่งที่ดีที่สุด พร้อมทั้งเป็นผู้ไม่ติด ไม่หลงยึดมั่นถือมั่น ปักมั่นในการกระทำ และผลของการกระทำ ว่าเป็นตัวเราของเราอย่างยั่งยืนถาวร แต่มีปัญญารู้ว่า เราทำสิ่งใดก็เป็นสมบัติวิบากของเรา เมื่อให้ผลแล้วก็จบดับไป สุดท้ายก็ไม่มีใครได้อะไร เพราะสมบัติแท้ชิ้นสุดท้ายของคนทุกคน คือความไม่ได้ ไม่เป็น ไม่มีอะไร เป็นผู้ไม่อยากได้ ไม่อยากเป็น ไม่อยากมีอะไรตอบแทนจากใคร เพราะรู้ว่าในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ วิบาก ผลแห่งกรรม การกระทำของเราก็จะจัดสรรให้เราได้รับสิ่งนั้น สิ่งนี้เองตามธรรม จึงสงบสบาย ไม่มีทุกข์ในใจใดๆ เป็นเหตุให้จิตใจผาสุก ร่างกายแข็งแรง อายุยืน เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของชีวิต นี่คือความสุขของจิตวิญญาณ สุดยอดแห่งพุทธะ คือใจที่ไม่ทุกข์ คุณค่าและความผาสุกของคน คือการพึ่งตนและช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ ปัญหาคือ เครื่องมือสร้างปัญญาและความผาสุกที่แท้จริงให้ชีวิต
ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ การให้ปัญญาเป็นทาน มีคุณค่ากว่าการให้ทั้งปวง ด้วยรักจากใจ ช่อง Reading for You โดยแมวเหมียว พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไป ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ